สวัสดีครับ วันนี้พามาชมบรรยากาศของโรงแรม Novotel ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ นี่จะเป็นทางออกนะครับ สามารถเชื่อมไปกับถนนที่อยู่ไปทางฟิวเจอร์พาร์ครังสิตแล้วก็สเปลนะครับ โรงแรมนี้เพิ่งเปิดใหม่นะครับ ก็เป็นที่ต้อนรับของบรรดานักเตะ AFC Champions League นะครับ <coughs> ได้แก่ทีม จอนนัมดราก้อน ทีมเมลเบิร์นซิตี้แล้วก็ยูไนเต็ดซิตี้นะครับ จะมาใช้ที่นี่นะครับ บรรยากาศของล็อบบี้จะเล็กๆนะครับ ก็วันนี้มารับเสื้อนะครับ แล้วก็รับตั๋ว VIP นะครับ ก็เลยถือโอกาสเก็บบรรยากาศของโรงแรม Novotel มาฝากนะครับ ก็จะมีโชว์รายละเอียดฟังก์ชันนะครับว่าทีมไหนก็ได้ใช้ห้องไหนบ้างนะครับ ข้างหน้าของโรงแรมก็จะเป็นร้านอาหารนะครับหรูหราไฮโซเชียว จะเป็นบริเวณลานด้านหน้านะครับ รถก็สามารถจอดได้เลยนะครับ ตรงหน้าโรงแรมนะครับ ฟิวเจอร์พาร์คสเปลนะครับ ก็จะอยู่ไม่ไกลนะครับ สามารถเดินได้ไปประมาณสัก 100-200 เมตรนะครับ อยู่ทางด้านหน้าของโรงแรมเลยนะครับ ส่วนที่จอดรถก็จอดได้พอสมควรอยู่นะครับจะอยู่บริเวณหน้าโรงแรมนะครับ โรงแรมก็สูงประมาณสัก 1 2 3 4 5 6 ชั้นนะครับ ข้างหน้าของโรงแรมก็จะมีร้านอาหารชื่ออัลเบโตนะครับ น่าจะเป็นร้านอิตาเลียนนะครับ สตาฟของสโมสรเมลเบิร์นนะครับยูไนเต็ดซิตี้นะครับ แล้วก็จอนนัมดราก้อนก็จะพักกันอยู่ที่โรงแรมนี้นะครับ เป็นโรงแรมเปิดใหม่สวยงามนะครับ ก็อยากจะมีโอกาสขึ้นไปรีวิวข้างบนสักครั้งอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่ายังหา voucher ไม่ได้นะครับ <laughs> โอเค ครับ ก็มีไฟแดงไฟเขียวนะครับ อยู่ด้านหน้าโรงแรมนะครับ คงจะไม่ได้ไปถ่ายด้านหลังโรงแรมนะครับ ก็เก็บบรรยากาศมาคร่าวๆนะครับสำหรับใครที่เคยพักโนโวเทลก็คงจะทราบดีนะครับสำหรับมาตรฐานการบริการนะครับ โอเค เก็บบรรยากาศมาให้ชมหอมปากหอมคอเท่านี้นะครับ ด้านล่างก็มีจอใหญ่นะครับ สามารถชมบอลชมทีวีได้นะครับ ถูกอกถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ Subscribe กันได้นะครับขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ